สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด มีผู้ใช้เฟซบุ๊กท่านหนึ่ง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า มีกระแสว่าจะเทลูกความ เราไม่รู้หรอกจริงหรือไม่ ได้แต่ลุ้น แต่ความวุ่นวายที่เกิดขึ้น น่าปวดหัว เพราะไม่มีใครควบคุมใครได้ ลูกความก็หลั่นล้าเกินฐานะ ผู้ต้องหา หากเราเป็นทนาย เราก็จะถอนตัว เหนื่อยเกินราคา เป็นขี้ปากสังคมเปล่าๆ ได้ไม่คุ้มเสีย ภายหลังที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น บ้างก็บอกว่า เรื่องนี้คิดเหมือนกันค่ะ ทนายเตือนอะไรคงไม่เชื่อ ตัวเองเป็นผู้ต้องหา มีคดีความ แต่ทำตัวเย้ยโลกไม่สงบเสงี่ยม รวยกว่าขอทาน ผัวเมีย นี่ร้อยเท่า พันเท่าเขายังไม่ทำกันแบบนี้เลย กระจอกบ้านเขาก็ให้ฟรี ไม่มีคนใจดีให้เงิน ให้ของกิน ของใช้อย่างนั้น หน้าตาแบบนี้ จะมีปัญญาอะไร พระพรหมแสดงอิทธิฤทธิ์ทันตาเห็นแล้วมั้ง ถ้าเทนะก็สมควร เพราะลูกความดื้อ เดี๋ยวก็ให้เงินเพิ่มเป็นสองเท่า เดี๋ยวก็สึกแล้ว เงินเยอะเนี่ย ไม่หรอกนาทีนี้ เงินอาจจะไม่มีความหมาย เพราะรวยอยู่แล้ว ไม่ทำคดีนี้สักคดีหนึ่ง คงไม่จนลง พอๆกันล่ะค่ะ น่าจะรู้ว่า มันเลวตั้งแต่แรกแล้ว รู้ว่าทำยังไงก็ไม่รอด ทั้งคดีของลูกความ และทนายก็ตัวใครตัวมันสิครับ จริงๆค่ะ ฐานะทางทนายก็ไม่ได้แย่ ไม่น่าจะมาเสี่ยงกับลูกความแบบนี้ เข้าไปบวชแล้วก็น่าจะสำนึกได้ สิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูก ทนายคิดจะถอนตัวเพราะว่ากลัวจะเสียหน้า และอีกอย่างไอ้เนมันจะแสดงออกมาทุกอย่าง ในเมื่อมีคนหักหลังมัน เป็นผมนะ ผมก็เหนื่อยใจนะกับลูกความ ที่มีแต่สร้างแต่เรื่อง ถ้าเทได้นะผมเทแล้วคืนเงินมันไป ไม่เอาแล้ว ขอให้ผ้าเหลือง ที่ท่านทนายโฮม เปิดจิตเปิดใจ ให้พระทนายได้เห็นแจ้ง เห็นจริงในความชั่ว ความเลวของลูกความณบ้านสีกอด้วยเถอะ สาธุสาธุ ตำรวจมีหลักฐานแน่ชัด รับรองมันจะทุกข์ทรมาน ยิ่งกว่าน้องหลายเท่า ถึงทนายมาว่าความ ให้ก็มืดมน เพราะผู้ต้องหาไม่พูดความจริง ต่อให้เทวดาก็ช่วยไม่ได้ ใครเข้าใกล้ ผู้นี้ มีแต่ปัญหาความสวยเข้าตัวแทบทุกคน ถอนตัวคราวนี้รับรองได้คะแนนคืนเพียบ ใครคบกับไอ้เน่สวยทุกราย ฮ่าฮ่าฮ่าทางใครทางมัน สงสัยเงินหมด เงินน่ะมีไหมทนายถาม เรามาต่อกันที่ทางโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ไอ้เนสอง พูดมีคน ยุยงแม่น้องชมพู่ ที่สำรอกออกมาได้ตักน้ำใส่กะโหลกดูตัวเองกันหรือยัง สี่พี่น้อง ทำอะไรไว้กับแม่น้องชมพู่บ้าง หิวเงินกันจนจิตใจมืด จิตใจมืดบอด ลองให้ลูกพวกคุณตายดูบ้างไหมล่ะ ไม่ต้องมีใครยุแม่น้องชมพู่หรอกครับ สิ่งที่พวกคุณทำกัน ไม่มีใคร ในสังคมเขารับได้ ครอบครัวคุณถึงได้ถูกประณาม อยู่ทุกวัน ยังไง ใช้สมองคิดซะบ้าง ไอ้เนสอง กล้าตอบคำถามไหมล่ะ อะไร ทำให้แกย้ายข้าง ความจน มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะ ที่แกพูดไว้ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ทำให้คนเขารู้ว่า ครอบครัวนี้ นิสัยเป็นแบบไหน ยกเว้นแม่น้องนะครับ มึงไม่มีลูก มึงไม่สูญเสียลูกแบบเขา มึงก็เห่าได้สิ ประสาพี่น้องเลวๆชั่วๆ เห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ เป็นกู กูก็ตัดว่ะ พวกสารเลว วันเกิดมันยังพูดเลยว่า เพราะเธอ ลดมันถึงไม่โดนยึด ใจมันปล่อยแล้ว ช่องมอดอ ก็มาชวนมันไปทำคอนเทนต์ นั่นนี่ ถึงได้ยอดวิวมาถึงทุกวันนี้ เลือดย่อมข้นกว่าน้ำ ไม่มีความหมายสำหรับครอบครัวนี้ ซึ่งกระหายแต่เงิน พ่อแม่ หันไปหาคนมีเงินแล้ว ทิ้งลูกสาวที่สูญเสีย ช่างใจดำจริงๆ แต่แม่สาเขายืนด้วย ลำแข้งของตัวเอง จึงต้องเข้มแข็ง ไอ้เนสองทำไม มึงไม่ละอายใจบ้าง เรื่องราวเลวร้ายลงทุกวัน ก็เพราะไอ้นี่นี่แหละ หิวเงินหิวแสง เห็นแก่ตัว เห็นแก่เงิน มันเลือกข้าง ถ้าอยู่ข้างแม่ ของน้องอยู่แบบพอเพียง ถ้ามันอยู่ข้างไอ้เน จะมีเจ๊โอนไว มีอยู่มีกิน